สวัสดีครับ ผมชื่อมิกกี้ ที่บ้านของผมเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง แต่ว่าไม่มีคนรู้จักมากนัก จนกระทั่งผมได้รู้จักกับโลกโซเชียล มันทำให้ชีวิตของผมเปลี่ยนไป ผมก็ได้เริ่มโพสต์ขายสินค้าลงในโลกออนไลน์ ทำให้ผู้คนรู้จักร้านของผม และมีคนต้องการเข้ามาหาผมมากขึ้น โดยเฉพาะเธอ มักจะมาให้กำลังใจผมในทุกๆวัน ทำให้ผมเริ่มชอบเธอและคุยกับเธอในทุกๆเรื่อง น้ำมาส่งแล้วครับ
เท่าไหร่คะ
100 ครับ
พ่อค้าขยันจังเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ผมโพสต์รายได้ลงโลกโซเชียล เธอก็พยายามทักหาและโทรหาผมบ่อยขึ้น
ฮัลโหลกี้ ทำอะไรอยู่อะ
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ว่างเปล่า
ครับ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรอะ แค่คิดถึง ฉันจะหลอกเอาเงินกับไอ้นี่ยังไงดีนะ คิดออกแล้ว ฮัลโหลกี้ ทำอะไรอยู่ว่างหรือเปล่า
ครับผม ตัวเองเป็นอะไรหรือเปล่า
เรามีเรื่องให้เครียดนิดหน่อยอะ พอดีแม่เราต้องใช้เงินในการผ่าตัดอะ เราไม่มีตังค์ เราขอยืมเธอก่อนได้ไหม เราไม่รู้ว่าเราจะไปพึ่งใครแล้ว เรามีแค่กี้คนเดียว
ต้องใช้เงินเท่าไหร่หรอ
ก็ประมาณ50,000อะ เดี๋ยวเราส่งชื่อและเลขบัญชีให้นะ
เราขอปรึกษาแม่ก่อนนะ เดี๋ยวเราโทรกลับ
โอเค ขอบคุณนะ
แปลกๆนะ เขาจะหลอกลวงเราไหมนะ ลองค้นหาดูดีกว่า เฮ้ย นี่แก๊งต้มตุ๋นนี่หว่า เกือบไปแล้ว หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้ติดต่อเธออีกเลย จากเหตุการณ์ที่ผมเจอมากับตัวทำให้ผมได้รู้ว่า การใช้ชีวิตบนโลกโซเชียล มันทำให้ผู้คนรู้จักร้านของผมมากขึ้น และมียอดขายเพิ่มขึ้น ก็อย่างว่าแหละครับเหรียญมีสองด้านเสมอ การที่เราโพสต์ทุกสิ่งทุกอย่างลงบนโลกโซเชียลมากเกินไป หรือการเปิดเผยข้อมูลตัวเองมากเกินไป เท่ากับว่าเราเปิดช่องทางให้กับมิจฉาชีพ เราไม่ควรหลงเชื่อกับอะไรง่ายๆ ควรคิดให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะทำอะไรลงไป ฝากไว้ให้คิดนะครับ